ราหูย้ายราศีส่งผลอย่างไรกับคุณ สำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์ เราแบ่ง การโคจรของราหูออกเป็นสองช่วงฮะก็คือเก้าเดือนแรกกับเก้าเดือนหลัง การงานนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เก้าเดือนแรกนะครับ การงานช่วงนี้นะจะเป็นงานที่อยากจะทำนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสะสมประสบการณ์หรือฝีมือในการทำงานให้มากขึ้นนะครับ อนาคตถ้ามีฝีมือที่เก่งขึ้นนะครับ ก็จะสามารถทำงานนั้นไปได้ง่าย เก้าเดือนหลังนะครับ จะเจอบรรยากาศการทำงานที่ดี ทำให้ท่านอารมณ์ดีร่าเริงนะครับ มีการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วก็มีพลังบวกมากมาย การเงินนะ เก้าเดือนแรก จะมีการปลดหนี้นะครับ หรือว่ามีการใช้เงินก้อนใหญ่นะครับ ไปเหมือนกับ ไปถมหนี้ที่มีอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะมีการนะครับใช้เงินก้อนใหญ่ไปในสิ่งที่เราต้องการจะใช้นะครับ เพื่อ จะสร้างอนาคต เก้าเดือนหลังนะครับ เป็นช่วงที่ท่านจะกล้าได้กล้าเสียมากในเรื่องการเงินนะครับ ตรงนี้ก็ต้องศึกษาลู่ทางต่างๆให้ดีนะครับ เพราะว่าการที่กล้าได้กล้าเสียก็ดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้กำไรมหาศาล และด้านตรงข้ามก็มีโอกาสที่ขาดทุนได้เช่นเดียวกัน ความรักนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง เก้าเดือนแรกหลังจากดาวราหูย้ายนะครับ ก็ท่านจะได้ประสบพบเจอนะครับ คนที่ลักษณะที่เป็นคนที่แบบชอบสั่งให้ทำนู่นทำนี่นะครับ หรือว่าชี้นิ้วให้เราทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าถูกบังคับนะครับสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมยุ่งกับฉันจริงนะทำให้ฉันต้องทำนู่นทำนี่นะครับสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ก็จะรู้สึกว่านะครับ ก็จะได้เจอคนที่แบบเหมือนกับชอบนะครับ ชอบที่ให้เอาใจหรือชอบที่ให้แค่ใช้เราทำนู่นทำนี่นะฮะเก้าเดือนหลังนะครับ คนโสดนะครับ ก็จะได้เจอคู่นะครับ ที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษานะครับ หรือบางคนก็อาจจะเจอกันที่สถานที่เรียนสถานที่ศึกษานะครับสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ คู่ของท่านก็อาจจะไปศึกษาต่อนะครับ หรือว่าเรียน คอร์สนู่นนี่นั่นที่น่าสนใจนะครับ ในด้านสุขภาพนะครับสำหรับช่วงที่ดาวราหูย้ายราศีนะครับ ในช่วงเก้าเดือนแรกเนี่ยให้ระวังนะครับในเรื่องของ ระบบไหลเวียนนะครับ หัวใจนิ้วล็อกนะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเป็นร้อนในบ่อยๆนะครับ เก้าเดือนหลังนะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของช่วงช่องท้องนะครับ เรื่องโรคกระเพาะ เรื่องกรดไหลย้อนต่างๆนะครับ สำหรับการเสริมดวงนะครับ อาจารย์แนะนำสองข้อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ อันแรกก็ไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณ อันที่สองนะครับก็คือนะครับไหว้เทพที่เป็นสตรีนะครับ อย่างเช่นแม่ยานางรถนะครับ หรือว่าเจ้าแม่ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเสริมดวงนะครับ ให้ท่านเฮงๆปังๆนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ